จริงเราต้องไปแต่งนะใช่อะไรดีอะอะไรนะ อัญมณีนี้ทำให้เรามีรูปอัญมณีอยู่นะรูปอะไรเดียรูปพลอยแล้วพลอยนี้ทำให้คนรวยกว่ารวยมาแล้วกว่าร้อยคน เฮ้ยพลอยเลยวะทำให้คนรวยมากว่าร้อยคน ก็เลยสนใจยัง สนใจแล้วนะก็เลยคลิกเข้าไปดู เห็นไหม คลิกเข้าไปดู นี่คืออะไรครับ วางหัววิธีการวางหัวหรือข่าวพาดหัวหรือเอสไตจี้คือ ต้องเอาจุดเด่นของสินค้าเรามาพาดหัวให้ดูว้าวไม่ต้องยาว ให้ดูว้าวไม่ต้องยาว นะครับเอาพาดหัวให้ดูว้าวไม่ต้องยาว สั้นๆแคปชั่นสั้นๆเหมือนข่าวพาดหัวในหนังสือพิมพ์เพราะถ้ายาวมากลูกค้าก็ไม่อ่าน อยู่ในรูปเรามีว้าวอยู่แล้วก็ข้างบนมีแคปชั่นเนาะ เสร็จปุ๊บถ้าลูกค้าสนใจ ต้องกลับไปที่กลุ่มเป้าหมายนะครับกลุ่มเป้าหมายนี้สนใจเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับฮวงจุ้ยเกี่ยวกับมงคลพลอยนี้ทำให้คนรวยเป็นเศรษฐีมาแล้วกว่าร้อยคน กว่าพันคนกว่าอะไรก็แล้วแต่เฮ้ยฟังแล้วมันรู้สึกว้าว มันว้าวก็เลยทำไมครับเห็นปุ๊บทำไมคลิกดูหน่อยนะอยากรู้ก็เลยคลิกเข้ามาช่วงนี้เลย ถูกไหมไม่สองช่วงนี้เนาะ นะครับนี่คือแบ่งอยู่นะเออเข้ามาคลิกนะครับเข้ามาคลิก เข้ามาคลิกนี่เองคือช่วงพิจารณา กลับไปเรื่องเดิมนะครับผมพูดว่าอะไรครับทำอย่างไรก็ได้ให้ลูกค้าคลิก ดังนั้น รู้จักสนใจ อาจจะไม่ใช่ขายของก็ได้ อาจจะไม่ใช่ขายของก็ได้เพราะเขาเราผมต้องการให้เขาคลิกก่อน เพื่อคราวหน้าเราโพสต์อะไรไปเขาก็จะเห็นอาจจะเป็นการให้ความรู้ก็ได้ แต่ถ้าในแง่ขายของพอคลิกเข้ามาเสร็จปุ๊บช่วงพิจารณาเราจะทำไงกับมันต่อไป ผมเรียกกลยุทธ์ว่า โม strategy ก็ในเมื่อเขาเอะแล้วว่า เฮ้ยแล้วเราก็มาเล่าสิไอ้พลอยนี้มันดียังไงสีนี้เป็นสีมงคลนะมีรีวิวลูกค้าด้วยลูกค้าคนนี้เคยซื้อไปแล้วเป็นยังไงลูกค้าคนนี้แล้วซื้อไปแล้วเป็นยังไง นู่นนี่นั่นนี่คืออะไรครับโม strategy แต่โมภายใต้สิ่งที่เป็นจริงที่ตรงปก ไม่ใช่โมแบบโอเวอร์ ดังนั้นต้องโมแบบอะไรครับพูดง่ายๆคือการอธิบายจุดเด่นของเราที่ลูกค้า เกิดความสนใจจากข่าวพาดหัว เห็นไหม เกิดจากความสนใจข่าวพาดหัวนี่คือโม strategy ต้องโมให้ครับเห็นแล้วสนใจก็เลยคลิกเข้ามาแล้วอ่าน อ่าน เสร็จแล้วปุ๊บครับ ซื้อ ก็คือการปิดการขาย ลูกค้าอ่านแล้วต้องพยายามปิดการขาย ตรงนี้นี่เองเราภาษาดิจิทัลเขาเรียกว่า call to action call to action คือทำยังไงก็ได้ให้เขาติดต่อเราให้เร็วที่สุด หรือคลิกซื้อเราให้เร็วที่สุด ยกตัวอย่าง ด่วนเหลือเพียงแค่เป็น limited edition เหลือแค่เขาเรียกว่าอะไรพลอยเขาเรียกเป็นอันป่ะผมเรียกว่าเป็นอันแล้วกันนะร้อยอันเท่านั้นร้อยชิ้นเท่านั้นเออเหลือเพียงร้อยชิ้นเท่านั้นฟังแล้วรู้สึกทำไมครับหุยมือมันสั่นอยากเป็นเศรษฐีอ่านแล้วมันดูขลังมากเลยก็เลยทำไมครับคลิกซื้อหรือพิเศษเฉพาะวันนี้เท่านั้นลดทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เขาคลิกซื้อหรือคลิกวันนี้รับส่วนลดทันทีจุดๆบาทอันนี้คือทำให้เขาคลิกซื้อดังนั้นย้อนกลับมาเนอะรู้จักสนใจคือเอ๊ะ strategy ทำอย่างไรก็ได้ให้ลูกค้าเอ๊ะเอ๊ะเสร็จปุ๊บก็มาโมนะครับโมคืออธิบายเรื่องราวของเราให้มันชัดเจนว่าของเรามันดียังไงมันเจ๋งกว่าคู่แข่งยังไงและสุดท้ายปิดการขายด้วยการพยายามทำยังไงก็ได้ให้เขาซื้ออาจจะเป็นโปรโมชั่นอาจจะใช้กลยุทธ์ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอาจจะใช้กลยุทธ์บอกว่าของมีจำนวนจำกัดนู่นนี่นั่นแล้วแต่เรานะครับเนอะหรือกลยุทธ์ pre-order ทำให้เกิดความอยากได้คุณ pre-order วันนี้นะล็อตต่อไปเรากำลังจะไปสวดวันนี้ <laughs> สมมติเออนะครับและหลังซื้อเสร็จปุ๊บทำไมครับต้องส่งมอบสินค้าให้ตรงปกให้ตรงปกตรงปกไม่พอครับทำไมครับอย่าลืมหลังซื้อต้องทำ ซี อาร์ เอ็ม ก็คือการขายเพิ่มขายพ่วงขายซ้ำสิ่งแรกที่ต้องทำคือเป็นไงบ้างคะคุณพี่ซื้อไปแล้วเป็นไงคะดีไหมคะสวยไหมคะมีปัญหาอะไรบอกเราได้เลยนะเรารับประกันให้สองถ้าเขาตอบมาว่าดีหุยมันเจ๋งมากเลยมันสวยมากเลยเราทำไมครับคุณพี่ขาขออนุญาตนะคะขอแคปแคปหน้าจอไปรีวิวนิดนึงได้ไหมแล้วเราก็ไปลงเพจเราก็กลับไปเรื่องเดิมครับสร้างมาอยู่ที่พิจารณาคือมีลูกค้ามารีวิวให้เราสามคราวต่อไปเรามีโปรโมชั่นใหม่เราอย่าลืมส่งคอลเลกชันเรารู้แล้วนี่ว่าลูกค้าคนนี้ชอบสายมูวันหลังเรามีเครื่องประดับใหม่ที่เป็นสายมูก็ยิงไปหาคนกลุ่มนี้เลยเห็นไหมลูกค้าไม่ได้เกิดการวนเวียนไปวนเวียนมานะครับนี่คือเส้นทางกว่าจะเป็นลูกค้าเราเนาะเดี๋ยวเราพักเที่ยงพักเที่ยงใช่ไหมครับเดี๋ยวเราพักสักนิดนึงเนาะแล้วเดี๋ยวเรากลับขึ้นมาตอนบ่ายโมงบ่ายโมงใช่ไหมครับ
บ่ายสองค่ะ
เอาบ่ายสองนะ
บ่ายสองค่ะ
อ่าบ่ายสองนะเดี๋ยวบ่ายสองเราจะกลับมาล้วงลึกในเรื่องของคอนเทนต์และเราจะมาบอกสูตรลับ ที่เขียนแค่นี้ลูกค้าคลิก มีโอกาสที่ลูกค้าคลิก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากผล research นะครับนะช่วงบ่ายสองนะครับเนอะอ่าเดี๋ยวเชิญทางพิธีกรนะครับเชิญเลยครับ
ได้ค่ะ งั้นขอเสียงปรบมือนะคะ ให้กับอาจารย์ยงยุทธด้วยค่ะสำหรับการสัมมนาในช่วงเช้านะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเราได้รับการสนับสนุนนะคะ ในเรื่องการจัดสัมมนาดีๆจากทางทีเซ็ปค่ะ ซึ่งแน่นอนอีกแน่นอนนึงว่าเมื่อกี้เราได้รู้แล้วว่าลูกค้ายุคใหม่เป็นยังไงนะคะ การทำการตลาดออนไลน์มีอะไรบ้าง ต้องทำแพลตฟอร์มยังไงบ้าง และถ้าสมมติอาจารย์ถาม เรามีของแจกตลอดเวลาอาจารย์อยากแจกมากๆเลยนะคะสำหรับในช่วงบ่ายค่ะ เราจะกลับมาพูดคุยกันในในหัวข้อเทคนิคสุดยอดนักขายเครื่องประดับออนไลน์ แน่นอนว่ามันต้องมีเรื่องเกี่ยวกับคอนเทนต์เรื่องอะไรที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็จะมาถ่ายทอดให้กับทุกๆท่านได้ฟังค่ะ เอาละค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ อย่าลืมค่ะทำแบบสอบถามและส่งให้กับเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ บริเวณด้านข้างเวทีค่ะ ซึ่งนะคะถ้าสมมติว่าท่านใดในตอนนี้แบบออกว่าอ่ะเที่ยงฉันยังไม่หิวฉันยังมีเวลาอีกสองชั่วโมงนะคะ ก็สามารถนะคะไปเดินดูสินค้านะคะ ภายในงานเทศกาลนานาชาติอัญมณีและเครื่องประดับจันทบุรีได้เลยนะคะ และถ้าสมมุติว่าซื้อมาแล้วเอ้ยใส่ไม่ได้นะคะ หรือว่าจะต้องแบบเอ้ยอยากขัดอยากตัดอะไรนะคะ เรามีบริการดีๆจากสมาคมเครื่องทองไทยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าซื้อของแล้วอยากเล่นเกม แวะไปที่ทางเต็นท์นะคะ ด้านข้างของทางศูนย์แห่งนี้นะคะ ก็จะมีสาวๆ หน้าตาน่ารักนะคะ ที่บูธกิจกรรมให้ทุกท่านได้ไปเล่นเกมกัน แต่ท่านใดนะคะ อยากเล่น Passport Challenge นะคะ เราก็มีนะคะ Passport Challenge ให้ทุกท่านเนี่ยได้ไปแวะเยี่ยมชมจุดต่างๆ ภายใน สอง ชั่วโมงเนี่ย เราสามารถไปเก็บพาสปอร์ตได้ค่ะ เอาละค่ะ เวลาของดิฉันก็หมดลงแล้วนะคะสำหรับในช่วงเช้าพบกันใหม่ในเวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะ สวัสดีค่ะ